สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot by Luktan ช่องที่เราจะดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นการดูดวงชาวราศีธนู หรือว่าผู้ที่ผูกลัคนาแล้วเป็นราศีธนู ในช่วง เดือนสิงหาคม ในช่วงเดือนสิงหาคม 2564 ค่ะ ช่องนี้เราจะอ้างอิงการแบ่งวันที่ตามโหราศาสตร์ตะวันตก ฉะนั้นผู้ที่เกิดราศีธนูก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 พฤศจิกายน ถึง 21 ธันวาคมค่ะ สำหรับใครที่ต้องการดูตามลัคนาและยังไม่ทราบลัคนานะคะ ลูกตาลจะแปะลิงก์เว็บไซต์ในการหาลัคนาไว้ให้ด้านล่างค่ะ การทำนายครั้งนี้จะเป็นการทำนายโดยกว้างไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับใครเป็นพิเศษ ฉะนั้นดูได้เพื่อเป็นกำลังใจเป็นแนวทางค่ะ แต่สำหรับการตัดสินใจแล้วยังไงแนะนำเป็นการดูดวงส่วนตัวจะดีกว่านะ แล้วก็สามารถติดต่อลูกตาลได้ที่ Line Official Account Line @tarotbyluktan เลยค่ะ ยังไงอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เดือนสิงหาคมนี้จะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูหน้าไพ่กันเลยดีกว่าค่ะ ไพ่ตรงกลางของคุณนะคะเป็น Seven of Cups ค่ะ Three of Cups Two of Pentacles นะคะ Five of Wands Four of Swords ค่ะ Four of Cups Nine of Cups The Sun Seven of Pentacles และใบสรุปสุดท้ายของคุณเป็น Nine of Pentacles ค่ะ ลูกตาลมองว่านะคะ เดือนนี้นะคะ คุณจะมีโอกาสดีๆเข้ามาค่ะ แต่ว่าก็มีความสับสนเนาะไม่รู้จะไปในทิศทางไหน ต้องระวังปากเสียงนะคะ ระวังภาวะในการเงินหมุน หรือว่างานหลุดมือนิดนึงค่ะ ด้านการงานแล้วก็การเงินนะคะ Nine of Cups The Sun แล้วก็ Seven of Pentacles ขึ้นมาพร้อมๆกันเลย มันบ่งบอกว่าคุณนะคะมีโอกาสดีๆเข้ามาเนาะ ในความ ที่พ้องที่ผ่านมาเนี่ย คุณอาจจะมีโอกาสดีๆหยิบยื่นมาหาคุณนะคะ มีโอกาสที่จะมีชื่อเสียง มีโอกาสมีเงินทอง เรื่องอุปสรรคปัญหาต่างๆ ที่เคยมีก่อนหน้านี้ค่ะ ในช่วงที่ผ่านมาก็มีโอกาสในการที่จะคลี่คลายปัญหาไปได้เนาะ The Sun ขึ้นมาอะไรก็ดีไปหมดเลยนะคะ Seven of Pentacles บ่งบอกว่า ช่วงนี้จริงๆแล้วอะค่ะ คุณถึงขั้นของการประสบความสำเร็จแล้ว แต่อาจจะถึงเวลาที่คุณคิดถึง step ถัดไปในชีวิตอะค่ะ ตัวของ Seven of Cups ขึ้นมามันบ่งบอกว่าคุณเองอาจจะมีไอเดียความคิดสร้างสรรค์มากๆ หรือว่ามีโอกาสหยิบยื่นเข้ามามากเนาะ ด้วยความที่คุณสำเร็จมาก่อนนะคะ ลูกตาลมองว่าบางทีคุณก็เลยไม่แน่ใจว่า step ถัดไปคุณจะทำอะไรยังไงดีนะคะ ช่วงนี้ Four of Swords ขึ้นมานะคะ แต่มองว่ากลับมาตั้งสติก่อนว่าคุณน่ะจะทำอะไร จะต้องการไปในทิศทางไหนนะคะ กลับมาโฟกัสที่ตัวเองมากๆนะคะ ตอนนี้มันอาจจะมีคนหลายคนหยิบยื่นโอกาสเข้ามา หรือว่าเพื่อนคุณเองอาจจะมีโอกาสในการ ชักชวนในการลงทุนอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะFour of Cups ขึ้นมานะคะ บางคนเนี่ยหยิบยื่นโอกาสอะไรหลายอย่างเข้ามาให้นะคะ แต่ว่าตัวคุณเองอาจจะแบบมีอะไรหลายอย่างทำอะนึกออกไหมก็ยังปฏิเสธโอกาสที่ดีๆที่หยิบยื่นเข้ามาค่ะ Two of Pentacles ขึ้นมาค่ะ ลูกตาลมองว่าคุณอาจจะเจอสภาวะที่งานล้นมือเลยนะคะ มันเหมือนแบบมันหัวหมุนอะ <laughs> มันมีความหัวหมุนอยู่เนาะ เพราะว่าบางครั้งเราอาจจะทำหลายธุรกิจก็ได้นะคะ แต่ว่าสิ่งที่คุณจริงๆคุณก็อยากลงทุนอะไรสักอย่างแหละ แต่ว่าตอนนี้มันเหมือนยังตัดสินใจไม่ได้โลเลอยู่ก็ได้นะคะ บางคนเนี่ยต้องระมัดระวังในเรื่องของการหมุนเงินเหมือนกันนะคะ ในมุมของการเงินเนี่ยแต่มองว่าเงินคุณมีนะไม่ใช่ไม่มี แต่พอถึงเวลาที่คุณจะไปลงทุนอะไรในช่วงนี้คุณมีความลังเลนะคะ Five of Wands ขึ้นมานะคะ อาจจะเป็นภาวะในการที่ ทะเลาะเบาะแว้งนะคะ บางคนไม่ได้ทะเลาะกับคนอื่นนะ บางคนทะเลาะกับตัวเองก็มีเหมือนกัน ถ้าโอกาสเข้ามาหลายอันนะคะ คุณอาจจะแบบเลือกไม่ได้เลย แล้วก็มีความรู้สึกว่า เอ๊ะ เราฉันจะอยากลงทุนก็อยากไง แต่ว่าพอถึงเวลาเราก็ไม่แน่ใจว่าจะทำอะไรดีนะคะ แต่อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือเดือนนี้ก็ต้องระวังเรื่องการทำงานเป็นทีมนะคะ ระวังทีมจะไม่ work นะ ระวังทัศนคติที่ไม่ตรงกันนะคะ ทำอะไรก็หยิบยื่นอะไรไป คุณก็อาจจะปฏิเสธ หรือว่าคุณอาจจะมีความคิดเห็นไม่ตรงกันก็ได้นะคะ Three of Cups ขึ้นมาแต่ยังให้เครดิตในมุมที่ดีๆมากๆนะคะ คุณอาจจะมีเพื่อนมีกัลยาณมิตรที่คอยช่วยเหลือ support สนับสนุน การลงทุนช่วงนี้ถ้าคุณยังไม่แน่ใจในการลงทุนอะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ยปรึกษาเพื่อนคุณได้นะคะ หรือว่าคุณเองนะคะ อาจจะ ร่วมหุ้นลงทุนธุรกิจกับเพื่อนของคุณก็ได้ แต่ว่าก็ต้องหาคนที่มีแนวทางทัศนคติเป็นในทางเดียวกันด้วยนะคะ ตัวของ Nine of Pentacles เป็นใบสรุปค่ะ ลูกตาลมาว่าช่วงนี้คุณเองอาจจะเป็นภาวะในการเตรียมตัวในการลงทุน มีไอเดียความคิดหรือเริ่มสร้างสรรค์ใหม่ๆ มันตีกันหน่อย แต่ว่ากลับมาตั้งสติก่อนนะคะ ดูแบบเป้าหมายของตัวเองก่อนว่าจะไปในทิศทางไหนโฟกัสมากขึ้นนะคะ ปรึกษาเพื่อนแต่มองว่าโอกาสในการลงทุนมีนะคะ แล้วก็มีโอกาสประสบความสำเร็จด้วย เพราะว่าคือการเงินคุณพร้อมนะคะ แค่คุณสับสนในตัวเองแค่นั้นเองนะคะ หรือว่าเงินมันอาจจะเหมือนกับมันต้องเลือกอะไรสักอย่างอะ <laughs> นึกออกไหมมันเหมือนแบบเราจะลงทุนทุกอย่างอะไม่ได้นึกออกไหมคะ ฉะนั้นนะคะสิ่งสำคัญกลับมาโฟกัสค่ะว่าเป้าหมายในระยะยาวของเราคืออะไรนะคะ ช่วงนี้ก็ระวังเรื่องปากเสียงเนาะในการอาจจะทะเลาะกับทีมงานได้ แล้วก็ระวังการหมุนเงินนิดนึงค่ะ บางครั้งเราจะเข้าซ้ายจ่ายขวาอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ต้องบริหารจัดการเงินของคุณให้ดีทำโฟกัสเรื่องเงินมากขึ้นนะคะ แต่มาว่าในเรื่องการงานแล้วก็การเงินของคุณมันยังไปได้อยู่นะคะ ในมุมของการเรียนค่ะ ช่วงที่ผ่านมาน้องๆชาวราศีธนูเนี่ยพี่ตาถือว่าได้คะแนนดีมากๆนะ อาจจะแบบเก็บเกรด เก็บคะแนนได้ค่อนข้างดี ประสอบอะไรก็แบบผ่านฉลุยเนาะ ตัวของ The Sun ขึ้นมาคะแนนค่อนข้างโดดเด่น บางคนอาจจะได้ top <laughs> ระดับ top ห้องอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ ได้คะแนนแบบเกือบเต็มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ถือว่าเป็นการเก็บคะแนนที่ดีเนาะ มีโอกาสที่แบบว่าเป็นการต่อยอดความสำเร็จได้นะคะ แต่ช่วงนี้เองนะคะ อาจจะเป็นช่วงภาวะที่เรามีความสับสน หรือว่าขาดการโฟกัสไปบ้าง บางคนอาจจะมีงานเข้ามาหลายอย่าง บางคนอาจจะทำทั้งงานทั้งกิจกรรมนะคะ มันอาจจะเป็นลักษณะนั้นมากกว่านะคะโดยจริงๆเดือนนี้เนี่ยอาจจะมีคนมาหยิบยื่นโอกาสอะไรให้ อาจจะมีคนชวนไปทำกิจกรรม หรือว่าชวนไปทำแบบโปรเจกต์อะไรต่างๆ แต่ตัวเองอาจจะปฏิเสธไปอะค่ะ เพราะว่าเหมือนกับ มาหยิบยื่นอะไรให้ในเวลานี้มันเหมือนแบบไม่ถูกใจเราสักเท่าไหร่นะคะ Four of Swords ขึ้นมานะคะ พี่ตามมาว่าเดือนนี้สิ่งที่จะทำให้เรา มีสมาธิมากขึ้นคือการกลับมาตั้งสติค่ะ กลับมาโฟกัสที่ตัวเองค่ะ พี่ตามมาว่าโอกาสหลากหลายก็ใช่ แต่ว่าเรากลับมาเรียงความสำคัญก่อนเนาะว่าอะไรเป็นแบบ priority ของเรานะคะ มันบางทีมันต้องเรียงเนาะเพราะบางครั้งเราจะทำกิจกรรมอย่างเดียวมันก็ไม่ได้ แล้วเลือกกิจกรรมที่มันเหมาะสมกับเราด้วยดีกว่าเนาะเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ย Two of Pentacles ยังบ่งบอกว่ามันอาจจะมีงานค่อนข้างล้นมือค่ะ รับปากเขาแล้วเราไม่ทำเนี่ยมันก็ไม่ได้เนาะตัวของ Three of Cups ขึ้นมาพี่ตามมองว่าเพื่อนคอยช่วยเหลือสนับสนุนดีนะคะ หรือว่าเราอาจจะเจอกัลยาณมิตร คนที่คอยช่วยเหลือ support บางทีอาจจะเป็นหนังสือดีๆ สักเล่มก็ได้นะกัลยาณมิตรไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องของ ผู้คนอย่างเดียว อาจจะหมายถึงหนังสือดีๆ หรือคลิปดีๆ อาจารย์ดีๆ ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ ตัวของ Five of Wands ขึ้นมานะคะ ระวังภาวะสับสน อาจจะมีการตีกับตัวเองก็ได้ หรือว่าทะเลาะกับเพื่อนร่วมงานนะคะ เพื่อนที่ทำกิจกรรมงานกลุ่มด้วยกันเนาะระวังเรื่องการทำงานกลุ่มนิดนึงค่ะ แต่ว่าเดือนนี้เนาะยังไงกับการเรียนยังไปได้ดีค่ะ Nine of Pentacles พี่ตามมาว่าเราอ่ะอาจจะ มีโอกาสในการเตรียมตัวในการเรียนมากขึ้นนะคะ แต่สิ่งสำคัญก็คือกลับไปโฟกัสค่ะว่าจริงๆแล้วอะอะไรเป็น priority ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเละเทะได้นะคะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีๆของน้องๆชาวราศีธนูค่ะ ด้านความรักนะคะ คนโสดนะคะ ชาวราศีธนูเดือนนี้ดูจะฮอตมากนะคะ ดูเหมือนโดดเด่นมีสง่านะคะ ตัวของ The Sun ขึ้นมาเนี่ย คุณเองอาจจะมีความแบบ popular ขึ้นมาในช่วงเวลานี้นะ ตัวของ Seven of Cups บ่งบอกว่าอาจจะมี choice เข้ามาหลากหลายค่ะ อาจจะมีมากกว่า 1 คนเนาะเขาคนนั้นมีโอกาสที่จะเป็นคนธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก แล้วก็มี ธาตุดินพฤษภกันย์มังกร หรือว่าจะเป็นชาวราศีสิงห์ก็มีโอกาสมากๆนะคะ แต่ว่าคนที่เข้ามาเนี่ยอาจจะเกิดภาวะแบบสับสนวุ่นวายใจ คนที่เข้ามาอาจจะเป็นคนที่เราไม่ชอบด้วยส่วนหนึ่งอาจจะมีเนาะแล้วก็จะมีคนที่ทำให้เราสับสนไม่แน่ใจว่าจะไปในทิศทางไหนค่ะ ไพ่บอกให้คุณใจเย็นๆสำหรับคนโสดนะ แต่มองว่าเป็นโอกาสในการใจเย็นๆมากกว่า Four of Swords ขึ้นมากับให้กลับมาตั้งสติตั้งเป้าหมายในชีวิตนะคะ เหมือนเราต้องมาตั้ง goal ของเราว่าจริงๆแล้วเราอยากมีแฟนแบบไหน แล้วเราจะคัดคนได้ แต่มาว่าอย่างนั้นเนาะเราอาจจะเลือกปฏิเสธคนที่ไม่ใช่ออกไปได้ง่ายขึ้นนะคะ Three of Cups ขึ้นมาค่ะ เพื่อนสังคม connection ต่างๆเนี่ยอาจจะนำพาความรักมาให้คุณ หรือว่าคุณอาจจะพัฒนาความสัมพันธ์จากการเป็นเพื่อนไปก็ได้เหมือนกันเนาะตัวของ Nine of Pentacles ขึ้นมาเป็นใบสรุปเนี่ยอาจจะเป็นภาวะที่คุณยัง รอก่อนเนาะคือคนเข้ามาเนี่ยในช่วงนี้อาจจะไปในลักษณะเป็นคนคุยไปก่อนนะคะสำหรับชาวราศีธนูนะโอเคก็ถือว่ามีโอกาสมีคนดีๆเข้ามานะคะ ในด้านของคนมีคู่นะคะ ช่วงที่ผ่านมา Nine of Cups The Sun แล้วก็ Seven of Pentacles ขึ้นมาเนี่ย แต่มองว่าโอกาสครั้งแบบก่อนหน้านี้มันแบบเหมือนความรักของคุณมันดีมาก มันมีความแบบบางคนอาจจะเพิ่งผ่านการมั่นหมายแต่งงานมา หรือว่ามีโอกาสที่จะมีลูกมีบุตรมานะคะ โอกาสดีๆเข้ามา แล้วก็มีความรักความผูกพันกันค่อนข้างมากค่ะ แต่ช่วงนี้นะคะ Seven of Cups นะคะ แล้วก็ Four of Cups ขึ้นมาเนี่ยลูกตาลมองว่าอาจจะแบบเหมือนกับขาดการโฟกัสในเรื่องของคนรักมากเกินไปค่ะ บางทีคุณเองอาจจะแบบไปเครียดกับเรื่องอื่นๆเนาะ หรือว่าคนรักทำอะไรช่วงนี้เราจะหงุดหงิดค่อนข้างง่าย เหมือนเราขาดการโฟกัสที่เขาเกินไปอะค่ะ เขาหยิบยื่นอะไรมาให้อะค่ะ เราก็ดูจะปฏิเสธนะคะ หรือว่า Two of Pentacles ขึ้นมาเนี่ยมันบ่งบอกว่าเราเองอาจจะแบบสับสน มีความสับสน มีความวุ่นวายใจนะคะ ในตัวเองเนาะ ตาลคิดว่ากลับมาจัดระเบียบในตัวเองดีกว่าเนาะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นน่ะ Five of Wands ขึ้นมาเนี่ยบ่งบอกอาจจะมีความคิดเห็นที่แตกต่างนะคะ ขัดแย้งแล้วก็มีปากเสียงได้กันในช่วงของเดือนนี้นะคะ สิ่งที่คุณควรแก้ไขนะคะ เป็น Four of Swords กลับมาตั้งสติค่ะ เขาหรือเปล่าคะที่เราเป็นคนเลือก <laughs> เราเลือกเขาแล้วนะคะ <laughs> อย่าตีกันมากนะคะ เดี๋ยวจะแบบพานให้แบบอารมณ์เสียกันไปเปล่าๆนะคะ กลับมาบางทีมันอาจจะเป็นเรื่องของความเครียดความวิตกกังวลของคุณก็ได้ แล้วมันอาจจะส่งผลให้เรื่องของความรัก มันมีความมีแบบเหวี่ยงวีนได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องระมัดระวังหรือคนรักของคุณเขาอาจจะน้อยใจก็ได้นะ เพราะคุณดูขาดการโฟกัสที่เขาอะค่ะ เหมือนกับก่อนหน้านี้มันดี ก่อนหน้านี้มันหวานอะไรเงี้ย นึกออกไหม พอถึงเวลา อ้าว เดือนนี้ทำไมเงียบ <laughs> หรือว่าคนรักของคุณก็อาจจะเงียบๆไปก็ได้นะ มันอาจจะเป็นลักษณะนั้นได้นะคะ ตัวของการเงียบเนี่ยมันจะทำให้คนรักของคุณหรือว่าตัวคุณสับสนนะคะ Three of Cups ขึ้นมานะคะ ลูกตาลมองว่าทางแก้ของมันเนี่ยง่ายมากเลย คือการหันหน้ามาคุยกันนะคะ คุยกันเหมือนเพื่อนนะคะ คุยแบบที่ปรึกษา แล้วก็มีอะไรเนี่ยเปิดเผยจริงใจต่อกันนะคะ Nine of Pentacles ขึ้นมาค่ะ มันเหมือนกับความรักมันยังประคับประคองกันไปได้นะคะ สิ่งสำคัญคือเราหยิบยื่นความรักให้กันมากพอหรือเปล่านะคะ คือเดือนสิงหาเนี่ยคือเหมือนกับคุณเองอาจจะมีเรื่องอะไรที่แบบเครียดวิตกกังวลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือมีความสับสนในตัวเอง มาเลยทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันอาจจะมีปากเสียงกันได้ ฉะนั้นสิ่งสำคัญนะคะ กลับมาโฟกัสที่คนรักของคุณให้มากขึ้นนะคะ การมาดูดวงเนี่ยเรามาดูดวงกันล่วงหน้า ถ้าเรารู้ว่ามีเกณฑ์แบบนี้เนาะ เราก็ใส่ความรักความผูกพันกันให้มากนิดนึงนะคะ ด้านสุขภาพนะคะ ช่วงที่ผ่านมา The Sun ขึ้นมาเนี่ยมันบ่งบอกว่าสุขภาพคุณก่อนหน้านี้ค่อนข้างดีมากๆนะคะ แต่ช่วงนี้เองค่ะอาจจะเหมือนกับขาดการโฟกัสในเรื่องของสุขภาพไปบ้างนะคะ บางคน Four of Swords ขึ้นมาเนี่ยบางคนอาจจะเข้าโรงพยาบาลได้นะ หรือว่ามีความเครียดภาวะความเครียดสะสม มันอาจจะเหมือนแบบมีหลายหลายอย่างที่คุณคิดแล้วคุณก็ไม่ได้ดูแลตัวเองมากพอค่ะ ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ แล้วก็ อาจจะเหมือนกับว่าคนมาหยิบยื่นวิตามินหรือว่าของอะไรแนะนำอะไรให้คุณช่วงนี้คุณจะไม่ฟังอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เหมือนกับดูแลตัวเองอาจจะน้อยลงไปอย่างเงี้ยค่ะ ต้อง Four of Swords เนี่ยระวังไว้นิดนึงนะว่าบางทีอาจจะต้องเข้าโรงพยาบาลแต่มองในแง่ดีเนาะมี The Sun ขึ้นมาด้วยบางคนอาจจะเป็นการไปทำศัลยกรรมก็ได้ไงเป็นการแบบทำแบบไปผ่าตัดเพื่อเสริมหล่อเสริมสวย อันนี้ก็มีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันนะ อยากให้ผ่อนคลายเรื่องความเครียดวิตกกังวลนะคะ เพราะว่าความเครียดเนี่ยมันดูเหมือนจะเป็นอะไรที่เล็กๆน้อยๆเนาะ แต่มันอาจจะทำให้ร่างกายเรารวนได้นะคะ มีโอกาสทำน้ำให้มากขึ้นพยายามรักษา balance ของร่างกาย ก็จะถือว่าจะเป็นเรื่องที่ดีสำหรับชาวราศีธนูนะคะ ด้านการทำบุญค่ะ เดือนนี้แนะนำเป็นการทำบุญลงศพนะคะ การนั่งสมาธิสวดมนต์นะคะ การที่ให้อุปกรณ์ส่องสว่าง หรือว่าจะเป็นเรื่องของบริจาคค่าน้ำค่าไฟนะคะ บริจาคเรื่องของอาหารนะคะ อาหารเครื่องดื่มนะคะ ก็จะเป็นการที่เสริมบุญให้กับคุณค่ะ แต่อย่างที่บอกมาตลอดเลยนะคะ ว่าการทำบุญเนี่ยจริงๆแล้วทำบุญเท่าไหร่ ทำบุญที่ไหน ทำบุญอย่างไรเนี่ยมันได้หมดนะคะ ขอให้เราทำด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ทำตามกำลังศรัทธาตามหลักศาสนาของแต่ละคนได้เลย จริงๆถ้าเงินยังติดขัดหรือว่ามีเงินหมุนแล้วเราไม่สบายใจอะแต่มองว่า กลับมาอยากทำบุญจริงๆอะค่ะ กลับมาที่การนั่งสมาธิแล้วก็สวดมนต์ก็ได้นะ ก็ถือเป็นการเสริมบุญให้กับคุณเหมือนกันนะคะ อย่าลืมที่จะทำบุญกับพระในบ้านนะคะ พ่อแม่บุพการีคนที่เลี้ยงดูคุณมาด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะคะ เชื่อมั่นในตัวเองศรัทธาในความดีค่ะ ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองค่ะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ ศีลเสมอแล้วเจอกัน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ